มาจากโรงเรียนสักกำแพงวิทยาคม กลุ่มเครือข่ายกำแพงหนองห้างสักกำแพงใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสองวันนี้ผู้จะนำเสนอโครงงานเรื่อง สามทางสร้างคนดีศรีสักกำแพงวิทยาคม มีผู้จัดทำโครงงานดังนี้ค่ะ หนึ่ง เด็กหญิงพิมพ์ชนกทัพเจริญค่ะ สอง เด็กหญิงชนิสาเลียไทยค่ะ สาม เด็กหญิงธนชัยอิทธิธาดาดันค่ะ สี่ เด็กหญิงที่คำพรสาดาค่ะ และดิฉันเด็กหญิงกนกวรรณเทศนาค่ะ คุณครูที่ปรึกษาคือนายพิชัยภูแสงหมอกและนางวิทยาดีรัตน์ค่ะ ผู้สนับสนุนโครงงานคือนางรสรินดาแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนสักกำแพงวิทยาคมค่ะ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอโครงงานนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้นะคะ เกิดจากแนวคิดและการสังเกตพฤติกรรมของเพื่อนๆน้องๆส่วนใหญ่ ทั้งที่บ้านและโรงเรียน โดยพบว่าขาดระเบียบวินัยทิ้งขยะไม่ถูกที่ ไม่มีจิตอาสา ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่ซื่อสัตย์แต่งกายไม่ถูกระเบียบเรียบร้อย ขาดสมาธิในการเรียน พวกเรามองว่านี่คือปัญหาที่สมควรแก้ไขอย่างเร่งด่วน พวกเราจึงคิดกิจกรรมสามกิจกรรม มาฝึกให้เพื่อนๆน้องๆ ซึ่งหากปฏิบัติจนเป็นนิสัยแล้ว จะทำให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง ส่งผลให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่น่าเรียนสังคมที่บ้านชุมชนมีความสุขค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมความดี และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง เพื่อพัฒนาคุณธรรมพื้นฐานแปดประการของนักเรียน สาม เพื่อน้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเรื่องวินัยมาปฏิบัติค่ะ วิธีการดำเนินงานโครงงานของพวกหนูนะคะ อันดับแรกนะคะ พวกหนูออกสำรวจและรวบรวมข้อมูลพฤติกรรมเพื่อนๆน้องๆในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามที่ผ่านมาว่ามีปัญหาอะไรบ้าง เมื่อพวกหนูได้ปัญหาเหล่านั้นมาแล้ว พวกหนูก็จะแบ่งกลุ่มนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามออกเป็นสี่กลุ่มและแบ่งบริเวณรับผิดชอบ โดยมีกลุ่มจิตอาสาเป็นหัวหน้ากลุ่ม ส่วนหัวหน้าชั้นเป็นรองหัวหน้ากลุ่ม ต่อไปนะคะ พวกหนูนำข้อมูลที่สำรวจได้ มาศึกษาหลักคุณธรรมพื้นฐานแปดประการ หลักธรรมอิทธิบาทสี่และพระบรมราโชวาท
โอ้ยขามันล้มค่ะไปดึงขึ้นมาไว้ข้างบนไปเลย
เรื่องวินัยและที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปสู่แนวปฏิบัติกิจกรรมของโครงงานค่ะ พวกหนูและหัวหน้ากลุ่มช่วยกันระดมความคิดช่วยกันกำหนดกิจกรรม เพื่อให้สอดคล้องกับหลักคุณธรรมพื้นฐานแปดประการ หลักธรรมอิทธิบาทสี่และพระบรมราโชวาทเรื่องวินัย มีกิจกรรมสามทางสร้างคนดี คือทำความมีระเบียบวินัยใฝ่เรียนรู้และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เมื่อได้กิจกรรมแล้วเราจึงนำไปปรึกษาคุณครูที่ปรึกษาค่ะ คุณครูแจ้งท่านผู้อำนวยการเพื่อรับทราบการทำโครงงานของพวกเรา และอาจจะมาการทำโครงงานสามทาง
สร้างคนดีศรีสังแพงวิทยาคม
สร้างคนดีศรีสันกำแพงวิทยาคมและได้ดำเนินการกิจกรรมจนแล้วเสร็จและรวบรวมแผนรายงาน
ให้ยังไงที่กูไปเดี๋ยว การปฏิบัติกิจกรรมของพวกหนูซึ่งมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งทางความมีระเบียบวินัย ทางความมีระเบียบวินัย ได้แก่กิจกรรมดังนี้ กิจกรรม ทำอย่างงด เน้นความมีระเบียบวินัยในการเข้าแถว การเดิน การมีสัมมาคารวะ การจัดสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบค่ะ กิจกรรม ทิ้งขยะให้ถูกที่เพิ่มศักดิ์ศรีสันกำแพงวิทยาคม เน้นความสะอาดภายในโรงเรียนค่ะ กิจกรรม จิตอาสา ห้านาที เพื่อชีวีมีสุข เน้นความมีสมาธิในการเรียนและการเตรียมความพร้อมค่ะ กิจกรรม นมดีมีพลัง ร่างกายแข็งแรงในการรู้จักรอคอยผู้อื่นค่ะ สอง ทางฝ่ายเรียนรู้ได้แก่กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่อ่านคล่องน้องอ่านได้เพื่อฝึกทักษะในการอ่านให้คล่องง่ายยิ่งขึ้น สาม ทางน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การรู้จักใช้จ่ายเงิน ได้แก่กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมออมออมออมเพื่อเรียนความประหยัดและรู้จักการใช้จ่ายเงินค่ะ
เห็นตอนเที่ยง
การดำเนินงานนักเรียนปรับเปลี่ยนพัฒนานิสัยได้มีคุณธรรม
มา
โดยเฉพาะวินัยความรับผิดชอบจิตอาสาค่ะ
หลังจากพวกเราได้กิจกรรมในระยะที่หนึ่งและในระยะที่สองจากเข้าร่วมทั้งจากกิจกรรมพบว่าความคิดเห็นของนักเรียนครูผู้ปกครองโดยรวมอยู่ในระดับดีและเข้าร่วมกิจกรรมได้พัฒนาคุณธรรมพื้นฐานแบบประการหลักธรรมอิทธิบาทสี่และพระบรมราโชวาทโดยรวมอยู่ในระดับดีมากค่ะ
สรุปนะคะเมื่อเราได้ทำกิจกรรมทั้งสามก็จะเป็นคนดีคุณธรรมให้บ้านวัดโรงเรียนนักเรียนมีคุณธรรมพื้นฐานแบบประการมาปฏิบัติจนเป็นนิสัยและสามารถปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีได้ค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอ โครงงานของโรงเรียนสันกำแพงวิทยาคม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าท่านคณะกรรมการท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะในการทำงานของพวกหนู ก็ขอเรียนเชิญค่ะ สาม สี่
คุณซึมซับ ความพร้อมเพรียงความตั้งใจ
ครูคะคุณครูวิชาการ
ก็ทางคณะกรรมการนะครับก็ ข้อที่จะซักถามบ้าง เพราะว่า ยังไม่เข้าใจบางเรื่องนะครับ จากกิจกรรม นะครับที่ลูกๆนักเรียนได้ร่วมกัน ทำนะครับในโรงเรียนนะครับในชุมชน นะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือในเรื่องของ โครงงานในรูปแบบของโครงงานคุณธรรมนะครับสาม สามทางสร้างคนดี ศีรษะกำแพงวิทยาคม สามทาง สามทาง สาม นะ ดี สังคมก็คือสี ศีรษะ กำแพง นะครับก็คืออาจจะเป็นคนดีของโรงเรียนสระกำแพงก็ได้